구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้อีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบนะคะ คล้ายๆกับต้นกุหลาบหินเลยค่ะ ทนแล้งนะคะ เป็นพืชที่ทนแล้ง คือไม่ชอบน้ำค่ะ สามารถปลูก ปลูกในบ้านได้นะคะ วันนี้จะมาปลูกกันค่ะ ได้กระถางมาสองกระถางนะคะ วันนี้กระถางก็สวยมากเลยค่ะ เป็นเงาระยิบระยับนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ
ค่ะดูวิธีปลูกไปด้วยแล้วก็จะมาบอกประโยชน์ที่ได้จากการปลูกต้นไม้ในร่มนะคะ นอกจากจะใช้เป็นไม้ประดับบ้านประดับโต๊ะรับแขก แล้วก็ดูสวยงามมีชีวิตชีวานะคะ เขายังช่วยฟอกอากาศให้เราด้วยนะคะ ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็เป็นก๊าซที่ไม่มีประโยชน์ต่อคนเรานะคะ แต่ว่าต้นไม้เหล่านี้เขาชอบค่ะ เขาจะดูดซับไปใช้เอง แล้วก็จะคายเอาออกซิเจนออกมาให้เราใช้ค่ะ ซึ่งโดยเฉพาะในช่วงกลางวันนะคะ เป็นก๊าซที่คนเราต้องการคือออกซิเจนค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยดักฝุ่นแล้วก็มลพิษทางอากาศได้ด้วยนะคะ เมื่อเราเห็นต้นไม้ก็ทำให้เราสดชื่นค่ะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดอุณหภูมิในห้องลงได้ด้วยนะคะ เราเคยสังเกตบ้างไหมคะ เวลาเราไปห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ หรือว่าตามบริษัทใหญ่ๆนะคะ เขาชอบปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ประดับห้องประดับโต๊ะทำงานเขานะคะ เพราะว่าต้นไม้เหล่านี้ยังช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้เป็นอย่างดีนะคะ เคยเห็นสารคดีในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่มีบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งค่ะ เขาปลูกพืชผักสวนครัวในในบริษัทเลยนะคะ มีครบวงจรค่ะ มีปลูกนาข้าวด้วยนะคะ เจ้าของบริษัทนั้นคงคำนึงถึงพนักงานนะคะ ทำงานเครียดๆ เมื่ออยู่กับสิ่งแวดล้อม อยู่กับธรรมชาติ ก็ทำให้พนักงานเขาผ่อนคลายได้นะคะค่ะ สำหรับต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศก็มีมากมายนะคะ ตาม ร้านขายต้นไม้อย่างเช่น มีต้นอโศกอินเดีย ต้นพลูด่าง หางจระเข้ ลิ้นมังกร เยอะแยะนะคะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็หามาปลูกไว้นะคะที่บ้าน อย่างเช่นต้นตะบองเพชรนี่ปลูกง่ายมากนะคะ ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายค่ะ แค่ปลูกลงในกระถาง รดน้ำเดือนละครั้ง
พอพอปลูกลงกระถางนะคะ กระถางก็สวยต้นไม้ก็สวยค่ะ ทำให้ห้องมีชีวิตชีวานะคะ ไปวางไว้ในห้องรับแขก
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้นไม้นี่มีประโยชน์ต่อคนเรามากมายนะคะ ก็หามาปลูกไว้ประดับบ้านประดับห้องเพื่อฟอกอากาศ แล้วก็ช่วยดูดฝุ่นละอองนะคะ มีประโยชน์สารพัดประโยชน์ค่ะ ทำให้บ้านมีสีสันนะคะ ช่วย ให้บ้านน่าอยู่มากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ